สวยมาก
อันนี้เป็นดอกตูมสีโอโรส
โอ้โหสีส้มสวยมากเลย
นู่นสีเหลืองล้วนนู่นอยู่ข้างบ้น
โอ สีแดงสวย
นู่นสีเหลืองล้วนน่ะ
โอ้ ยนี่ไง
อันนี้เหลืองล้วน
อุ้ยสีเหลืองอยู่นี่
เหลืองล้วนด้วยนี่สวยมากเลย
โอ้โห สวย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  โอ้โหดู โอ้โห เอาดอกคูณเป็นไงดอกคูณ
ดอกคูณก็ยังมีอยู่นิดหน่อย
ดอกคูณเป็นยังไง โอ้ยสวยเนาะ
ดอกคูณสีรุ้งยังมีอยู่นิดหน่อยนะฮะ แต่ก็แปลกนะเพราะว่าที่อื่นร่วงหมดแล้วไปที่ไหนก็เหลือไม่เหลือดอกแล้วนะ
เหลือตรงนี้บอก
เหลือที่นาลุงพลนี่แหละยังมีอยู่
เออ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้สีชมพูล้วน
หารังแตนเหรอ
สวยงามมากเลยนะคะ
ใบไม้มันเห็น
โอ้บรรยากาศสวยนะนี่ยามเย็นเนาะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสเด้อพี่น้อง
มีพาดูสิ เนี่ยมากันทำนี่คือมารับหลานใช่ไหม
เต้น <laughs>
มารับหลาน มาตั้ง3 คนรับหลานก็ดูแล้ว
ดีนะ4 คนยังไม่มาเดี๋ยวมาป้าแตนบอกว่ามินน้อยมายังเดี๋ยวแกก็คงจะมา
ได้ยินเสียงอยู่แล้วเมื่อกี้นี้ เอาในระหว่างรอจะต้องทำยังไง
เอา เอา
โอ้มืดว่ะ
เดินแบบเหรอ
อะไร
มันมืดมันมืด
เดินแบบเลย
นะในระหว่างรอนะต้องมีท่ามีทาง
ในระหว่างรอแอดมินน้อยมานะฮะเราก็จะมา
เออ เดินแบบ
โอ้ร้องเพลงให้คุณผู้ชมฟังก่อน
กลับกล้องหลัง
มันมืด
เอา
เปิดข้างหลังก่อน
มาร้องเพลง เพลงอะไรจะร้องเพลงอะไร
เออเอา
สรุป
สรุป
คืออ้ายเจ็บ สรุป คืออ้ายเป็นส่วนเกิ
หนูว่าครู
น
โอ้โห
ต้องขับรถเลย
สรุป ที่อ้ายต้องมาเดินผ่านเธอควงคู่กับเขา
สรุป
สรุป คืออ้ายหมด
หมดเนื้อหมดตัว
เนื้อหมดตัว หมดเงิน ที่จะไปทั่วต่างประเทศแล้วหนอ
สรุป
จบไปแล้วหนึ่งเพลง
คือเธอกินหมด
สรุปแล้วว่า
หลานก็ยังไม่มา
สรุป เธอ
สรุปเราก็ต่อไปแต่ก็ต้องกระดุกกระดิกถ้าไม่งั้นก็
เรียนมาแล้
นักเรียนเลิกเรียนแล้ว
ว
กรูป
ม.5 วันนี้ทำพานทั้งวันไม่ได้เรียน
อ๋อพรุ่งนี้เป็นวันไหว้ครู
จ้า มีการประกวดด้วยนะ
ประกวดพานใช่โอ้น่าไปถ่ายเนาะ
ประกวดพาน นะ
ขอครูเขาไปถ่ายได้ไหมล่ะ
โอ้
กิจกรรมของลูกๆเราก็ไปได้
พรุ่งนี้พี่จะไปกี่โมง
ผ่านไปแล้ว
พรุ่งนี้เสือไปไหน
เป็นกิจกรรมของอสมนะฮะหมู่ 6 บ้านจำปาดงเหนือเป็นการฉีดพ่นควันป้องกันยุงลายนะครับ เราในฐานะอสมก็จะต้องไปร่วมกิจกรรมนี้นะฮะก็คือไป
อืม
นะตลอดทั้งวันแหละนะฮะ
จ้ะ
ไปหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งวังปู่ปาริจิตแล้วก็3วัด วัดศรีสำราญวัดดอนสวรรค์ วัดป่า
จ้ะ
จำปาดงนะฮะ
แล้วที่นี่ด้วยเปล่าคะ
ที่นี่ด้วยใช่ครับ
อืม
ก็จะมีการทำ คืออสมก็ต้องไปอะไร ไปทำอาหารเลี้ยงทีมงาน ถ้าใครไม่มีเวลาไปทำอาหารก็ให้ไป เป็นทรัพย์เป็นปัจจัยแทน รวมเงิน
รอต่อไป
นะฮะ
อืม
ซึ่งเงินเดือนก็ยังไม่เคยได้เลยผ่านไปแล้วเดือนที่3ไม่รู้ผิดพลาดอะไรแจ้ง ทาง ตำบลไปแล้วนะฮะเขาก็ยัง
ไม่ผ่านเลยว่ะ
อืม
ไม่ได้ดำเนินการให้ รายงานก็ส่งตลอดในขณะที่เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มอีกคนหนึ่งไม่เคยส่งรายงานได้เงินเดือน
อ๋อ อ๋อ
ทุกเดือน
อ๋อบอก
<laughs> ค่อยละงงมากเลยระบบเนี่ยเอ้ย
คนที่สี่
มารับหลานคนเดียวเนี่ยมันมาเป็น ขนาดนี้เลยเหรอ3-4 คนเลยนะแล้วเอ็ดคนเดียวเนี่ย
มา แมนค่ะ
คนหนึ่งอุ้มหนึ่งถือกระเป๋าเหรอ
จ้า
คนหนึ่งถือรองเท้า
ตึกเออ
โอ้ พวกเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวนางลงจากรถคงจะดีใจนะวันนี้นะ
เออวันนี้มีคนมารับเยอะ
ไม่ว่าแต่นางลงจากรถดีใจแหละครูก็บอกมาทำอะไรกันเยอะแยะ
ผู้ปกครองเยอะมากเลย
<laughs> ผู้ปกครองเยอะ
ผู้ปกครองเยอะอันนี้เอ็ดเปรี้ยวไปรับ
เด็กโต
เด็กโต
เด็กๆที่วานอนเด็กโต
เออ
อันนี้คือภารกิจรับเด็กเล็ก
รับเล็กๆ
แล้วมายังเนี่ย
ยัง
ยัง
มารอตอนไหนเนี่ย
รอตั้งแต่4 โมงแล้ว
รอตั้งแต่4 โมงแล้ว
<laughs>
อู้งานหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ไม่ได้อู้ยกมาแล้วยกมาแล้ว
ทำงานช่วงเช้าแล้ว
คนแบกไม้อัดไม้เลยหายไปไหนกันหมดเนี่ยไอ้พืชบอก ป้าก็ล่อไปล่อมาก็มันอยู่ตรงนี้กันหมดเลย โอ
รอ
้
รอเธออยู่ โอ้บ่าว
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปหา
มาแล้ววันนี้เขาคงจะดีใจนะว่ามีคนมารับเยอะ โอ
ปากก็ว้าก็ว้ามาเลย
้ย
รับศึกษา
เอา เอาไปเสือปุ๊
ไปหัวเลยนะกูจะเอาให้
ไป อ่ะ อ้าว
โอ้ขับเบิ้งขับเบิ้ง
มันต้องเปิดเองบอก
เอ้ยเอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
อ๋ออยาก
คนมารับเยอะ
อยาก
โอ้ย
ปานนี้
อยาก
มินวันนี้ทำไมมีคนมารับเยอะจัง
คนรับเยอะจังเลย
หวัดดียังคะ
สวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะยังสวัสดีครับทุกคนหรือยัง
มารับเยอะปานนี้
กระเป๋าหนักกระเป๋าอ่ะไม่หนักเลย
ไม่อยาก
ไหวหรือเปล่า ไหวเดินไปที่โดมนะ
ไปลุย
โอเค
เดิน
ไหวหรือเปล่ามันคือห่อเถอะเฮ้ย
ป้ามินทำไมคนมารับเยอะแท้
มาจับมือก่อน
เอายังไง
มีนม
มีนม
มีขนม
นมอยู่ไหน มีนม
มีนม
มีนมบอกครู
อ๋อ
โอ้มี
ให้นมมา
ตรงนี้มีนม
นม
ไป
ครูให้นมมาด้วย
จะอวดตรงนี้เลยนมอ่ะ
เราค่อยไปดูเราค่อยไปดู
ไปดูที่ ไปดูที่นั่นไปที่โดมไป ออฟฟิศไม่มีใครอยู่เลยอ่ะเราอยู่ที่โดมหมดเลยวันเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ติดออฟฟิศแล้ว
ไป
โอ้ยตีหน้าผากตีหน้าผากโอ้ยนอนอนอ
ไปเดินค่ะใครจะเดินไปกับกัน อ่ะ ไปป้าป้าทั้งหลายเลยนำมา
อ้าวไปลลิสา
ทางโน้นทางโน้นเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ลลิสาเร็ว
เลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวา
ไปปะละเด้อ
เออ
เลี้ยวขวาไปทางไหนเลี้ยวขวาน่ะเลี้ยวขวา
ทางไหนดีทางไหนดีลลิสาทางไหนดี
เลี้ยวขวาไปทางนี้ไปทางป้าปุ๊กเลี้ยวขวา
เร็ว
ไม่มีใครอยู่แล้วออฟฟิศอ่ะ วันนี้อยู่โดมกันหมด
ลลิสาอยากไปออฟฟิศ
แม่ก็ไม่อยู่
ไป
แม่ไปรับพี่อยู่
ไม่ใช่แม่ไปรับพี่จริงๆพี่คงเลิกก็แหละ
แม่ไปเลาะอยู่ใช่ไหม
แต่ว่าแม่ไปเลาะตลาดวานอนแล้ว
แม่ไปเลาะงานแล้ว
ไปเดิน
มาแล้วนะคะ
ดูเดินดูเดิน
ทำไมเดินอย่างนั้น
ดูเดินน้ำปากดูเดินน้ำปาก
บอกแม่เขาไปเลาะไงแม่เขาไม่รอเขา
เดี๋ยวจะบ่นแม่ใช่ไหม
ปีหน้าเลย บ่นแม่เลยแม่มาเนี่ย
มาถึงพอดี
มาได้ไง
เอ้า
เอาแม่มาพอดีเลย
แม่มาพอดีเลย
โอ้โหแม่ก็มาพอดี
ไม่ใช่รถนี้
นู่นไงกำลังเลี้ยวกำลังเลี้ยวไปเดินไปดักแม่ไปวิ่ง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  นู่นไงกำลังมากำลังมาเข้ามาแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
วิ่งไปเลยวิ่งไปดักแม่เลย
เร็ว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 
ตามเลยนู่นไงมาแล้ว
นี่ไง มาแล้วมาแล้ว
แม่จะเห็นมินหรือเปล่าเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
แม่จะเห็นไหมเนี่ยแม่กลับมาพอดีเนี่ย
เออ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 
เปรี้ยวหนูอยู่นี่ รู้เรื่องเลย
อืม
รู้เรื่องเลยแม่ วันนี้รับ มินน้อย นางอ้างแต่นางมีนมนะวันนี้ เมื่อวานนี้แม่ขอกินนมไปกล่องนึง
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ